สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาประโยชน์กับการดื่มน้ำมะเขือเทศให้ถูกต้องเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ จะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงต่อร่างกายนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะเห็นผลเลยนะคะ นั่นก็คือนะคะ ผิวที่ขาวใสขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะเล็บที่เคยหักง่าย ก็จะไม่หักง่ายนะคะ รวมถึงเส้นผมนะคะของคุณที่เคยร่วงง่ายๆเลยเนี่ยนะคะ เส้นผมจะไม่ร่วงง่ายนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเราจะมาลงลึกถึงรายละเอียดถึงวิธีกินน้ำมะเขือเทศให้ถูกต้องกันค่ะ ว่าดื่มอย่างไรถึงจะได้ประโยชน์
ที่ให้ทานน้ำมะเขือเทศเนี่ยเพราะในน้ำมะเขือเทศนะคะมีไลโคปีนสูงค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในราชาของสารอาหารเลยนะคะที่มีประโยชน์มากมายค่ะทั้งดีต่อสุขภาพผิวและผมนะคะเรียกว่าเป็นอาหารเสริมผิวขาวอาหารเสริมบำรุงผิวอาหารเสริมผิวขาวนั้นคงไม่ผิดนะคะซึ่งหาซื้อได้ง่ายตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะซึ่งราคาไม่แพงด้วยนะคะที่สำคัญนะคะเรามาดูกันค่ะว่าหนึ่งน้ำมะเขือเทศหนึ่งแก้วเนี่ยจะช่วยอะไรคุณได้มั่งนะคะ หนึ่งนะคะนุกจะชอบทานเวลานุกออกไปเที่ยวข้างนอกแบบออกกำลังกาย adventure ต่างๆนะคะเพราะน้ำมะเขือเทศนะคะจะช่วยลดความรุนแรงของแสง ยู วี นะคะต่อผิวหนังค่ะการรับประทานสารสกัดจากมะเขือเทศหรือไลโคปีนเป็นประจำนะคะจะช่วยลดความรุนแรงของรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี จากแสงแดดค่ะที่เข้ามากระทบผิวได้นะคะก็ทำให้ผิวเราทนต่อแสงแดดได้ยิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ไม่คล้ำเสียง่ายที่สำคัญฝ้าไม่มาเยือนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆควรใช้ควบคู่กับครีมกันแดดนะคะที่มี พี เอช ที่สูงๆนะคะห้าสิบขึ้นไปนะคะและ พี เอ เอ บวกถึงสามค่ะสองค่ะน้ำมะเขือเทศนะคะเป็นอาหารเสริมผิวขาวค่ะไลโคปีนนะคะมีผลต่อการทำงานของเม็ดสีซึ่งเม็ดสีเรารู้กันอยู่แล้วว่าคือเมลานินนะคะมันช่วยลดเม็ดสีทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ ไลโคปีนจึงเป็นอาหารเสริมผิวขาวที่ป้องกันผิวคล้ำนะคะต้นเหตุจากรังสี ยู วี นั่นเองค่ะก็เลยทำให้เขาเรียกอะไรนะจุดด่างดำรวมถึงฝ้ากระนะคะมีน้อยลงนะคะและค่อยๆจางลงอย่างธรรมชาติค่ะข้อสามค่ะสาวๆที่อายุเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะควรทานมากๆเลยนะคะเพราะสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะต้านอนุมูลอิสระค่ะเพราะเจ้าไลโคปีนนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่ทรงพลังชนิดหนึ่งจากธรรมชาติค่ะในการต้านอนุมูลอิสระของสารสกัดมะเขือเทศไลโคปีนนั่นเองค่ะมีฤทธิ์แรงกว่าเบต้าแคโรทีนนะคะสองเท่านั้นนะคะมันจึงเป็นอาหารเสริมเพื่อดีท็อกซ์ร่างกายค่ะซึ่งจะส่งผลต่อผิวหนังที่ขาวสวยใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเสริมผิวขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและปลอดภัยค่ะ สี่นะคะช่วยลดอาการผิวหนังอักเสบผื่นแดงค่ะช่วยลดผื่นแดงอาการอักเสบผิวหนังได้นะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นไม่แพ้ง่ายเรียบเนียนเปล่งปลั่งค่ะทั้งยังสร้างชั้นผิวใหม่แทนผิวหนังชั้นเดิมที่เสื่อมได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ห้า ห้านะคะช่วยต่อต้านริ้วรอยแห่งวัยค่ะหลังจากการรับประทานน้ำมะเขือเทศเป็นประจำนะคะจะย่อยและได้รับไลโคพีนสูงค่ะซึ่งส่วนหนึ่งนะคะสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ที่ช่วยลดริ้วรอยลึกให้ดูตื้นขึ้นค่ะและช่วยสร้างคอลลาเจน หกนะคะอันนี้สำหรับคุณผู้ชายนะคะช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะมะเร็งร้ายติดอันดับหนึ่งในสามของผู้ชายค่ะอาจจะป้องกันได้หากมีการรับประทานอาหารเสริมมะเขือเทศ พบว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไปแล้วต้องผ่าตัดให้นำเนื้อมะเร็งออกไปก็รับประทานนะคะน้ำมะเขือเทศเป็นประจำนะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยได้ค่ะทีนี้นะคะการรับประทานน้ำมะเขือเทศให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าน้ำมะเขือเทศนะคะมีประโยชน์มากๆค่ะแต่การที่จะกินน้ำมะเขือเทศเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นนะคะก็ควรกินตอนเช้านะคะก่อนที่จะทานอาหารในช่วงที่ท้องว่างนะคะ หรือนะคะให้ดื่มหลังอาหารทันทีเพราะไขมันในอาหารจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งข้อนี้ยกเว้นผู้ป่วยโรคไตนะคะและผู้ป่วยที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะในเลือดไม่ควรกินน้ำมะเขือเทศเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะจะทำให้อันตรายต่อไตมากยิ่งขึ้นนะคะที่ไลโคปีนนะคะโดนดูดซึมเข้าร่างกายมากที่สุดจะทำให้ริ้วรอยนะคะกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดรวมถึงนะคะกินแล้วผิวจะใสเพราะไลโคปีนเนี่ยจะทำให้เราต่อสู้กับแสงแดดได้นั่นเองนะคะสำ และไลโคปีนนะคะในน้ำมะเขือเทศนะคะจะช่วยปกป้องผิวจากอันตรายของรังสี ยู วี ได้เมื่อเราไม่ได้สัมผัสรังสี ยู วี ก็จะทำให้ผิวนั้นขาวขึ้นและใสขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแนะนำให้ใช้ครีมกันแดดร่วมด้วยนะคะ การที่เราดื่มน้ำมะเขือเทศเป็นประจำนะคะเจ้าอาวุธลับต่างๆนะคะสารต่างๆที่อยู่ในน้ำมะเขือเทศนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาตินะคะจะทำให้เล็บเรานั้นนะคะไม่เปราะแตกง่ายนั่นเอง เราเห็นประโยชน์แบบนี้แล้วเราลองไปหาน้ำมะเขือเทศทานกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเรายังมี playlist อื่นๆรอคุณชมอยู่นะคะไม่ว่าอาหารสุขภาพนะคะเมนูสุขภาพรวมถึงการดูแลร่างกายนะคะและดูแลผมต่างๆรอคุณชมอยู่ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ